ผู้บรรยายในอาเซียน เผอิญมี คนในเป็นสายงานสื่อสาร
อดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยหญิงคนแรกของประเทศ ธาริสา วัฒนเกต ที่ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งท่ามกลางกระแสโจมตีด้วยข้อจำกัดทัศนคติเรื่องเพศ แต่วันนี้เธอกลายเป็นบุคคลตัวอย่าง เป็นหนึ่งในผู้หญิงที่ใช้สติปัญญาความสามารถ
รูปบน
จนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และเป็นที่ยอมรับของนานาประเทศ
ใกล้ชิดแล้วก็ เยอะอันนี้ก็จะเห็นว่าไปเที่ยว ปกติเนี่ยสังคมเราก็ผู้หญิงกับผู้ชายก็ส่วนใหญ่จะแยกกันเกาะกลุ่มของตัวเอง ผู้หญิงก็เกาะกลุ่มของตัวเอง ผู้ชายก็เกาะกลุ่มของตัวเองนะคะ ผู้ชายนอกจากกลางวันไปทานข้าวด้วยกันแล้ว เสาร์อาทิตย์ก็อาจจะไปตีกอล์ฟอะไรด้วยกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะ สนิทแล้วก็รู้จักผู้ชายด้วยกันมากกว่า เพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้กระมังนะคะ คงจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เวลามีการพิจารณา ความเหมาะสมความสามารถที่จะได้เลื่อนตำแหน่งเนี่ย ก็เท่ากับว่าผู้ชายเนี่ยจะเด่นกว่าเป็นที่รู้จักมากกว่านะคะ ผู้หญิงถ้าเผื่อจะได้รับการพิจารณาเลื่อนตำแหน่งเนี่ยต้อง เด่นจริงๆ ซึ่งหมายความว่าต้องทำงานมากกว่าผู้ชายเนี่ย หลายเท่านะคะถึงจะเด่นขึ้นมาเห็นในระยะหลังเนี่ย ระบบต่างๆมันมีเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะที่จะประเมินผลมีการตั้ง ตัวชี้วัดต่างๆ เพราะฉะนั้นใครที่สามารถทำได้ตามตัวชี้วัดเนี่ยก็จะได้รับการพิจารณา ทีนี้ตอนที่พี่ขึ้นมา เป็นผู้ว่าเนี่ยก็ พูดถึงในแง่ของอาวุโสก็อาวุโสมากที่สุดในจำนวน รองผู้ว่าด้วยกันนะคะแล้วก็พูดถึงในแง่ของ ผลงานในอดีตที่ทำมาเนี่ยก็คิดว่ามีมากพอสมควรนะคะตั้งแต่ตอนช่วงวิกฤต 40 เนี่ย ก็ มีผลงานในเรื่องของการ เรียกว่ายกเครื่อง ระบบ สถาบันการเงินนะคะแล้วก็ ก่อนหน้านั้น 6-7 ปีก็มีผลงานในเรื่องของการยกเครื่องระบบการชำระเงินของประเทศ ในแง่ของการทำงานนี่ไม่มีเลยนะคะเพราะว่าจริงๆการทำงานเนี่ยเราก็ทำด้วยความเป็นมืออาชีพ แต่ ถ้าดูพูดกันตามตรงแล้วเนี่ยในช่วงที่ขึ้นมาเป็นผู้ว่าใหม่ๆ ก็มีความรู้สึกว่าอาจจะมีบางท่าน ในสังคมที่ อาจจะยังไม่ยอมรับนะคะเพราะว่าดูจากการที่ มีการพูดให้ข่าวมั่งมีการให้ข้อคิดเห็นมั่งนะคะก็เป็นทำนองก็ไม่ได้พูดตรงๆว่าเป็นผู้หญิงนะคะแต่ว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็มีการพูดในลักษณะที่สอบไปในทางนั้นนะคะอย่างเช่นบอกว่าแก๊งหางเปียของแบงค์ชาติอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าในช่วงนั้นก็เพิ่นไม่ใช่พี่คนเดียวแต่ว่ามี รองผู้ว่าแล้วก็ผู้ช่วยผู้ว่าที่เป็นผู้หญิงด้วยกันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการที่ใช้ศัพท์แสงอย่างนั้นเนี่ยก็คงจะสะท้อนถึง ความคิดของเขาเหมือนกันว่าเขามองว่าเป็นผู้หญิงนะคะอาจจะทำงานสู้ผู้ชายไม่ได้แต่จริงๆแล้วคิดว่าในระยะหลังเนี่ยพวกนี้ก็ หมดไปนะคะจากการที่เราทำผลงานให้ปรากฏว่า จริงๆไม่ว่าเป็นหญิงหรือชาย มัน ทุกคนทำงานด้วยความเป็นมืออาชีพนะคะทำนองเดียวกันเนี่ยการยอมรับจากสังคม ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่า สิ่งที่คือการยอมรับเนี่ยนอกจากเรื่องของ ค่านิยมนะคะที่ยอมรับว่าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายทำงานได้อย่าไป คล้ายๆตั้งธงตั้งแต่แรกว่า เป็นผู้หญิงขึ้นมาทำงานนั้นงานนี้เนี่ย น่าจะไม่เหมาะน่าจะไม่เก่งนะคะถ้าอันนั้นเป็นเรื่องการยอมรับทางเรื่องของ ค่านิยมนะคะ
แม้จะเกษียณอายุราชการไปแล้วแต่อดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยหญิงก็ยังคงทำงานเพื่อสังคมและดูแลครอบครัวให้สมบูรณ์พร้อมเตือนสติหญิงไทยให้เปลี่ยนมุมมองและยอมรับกับกาลเวลาที่เปลี่ยนไป
มันก็เวลาเขียนมันก็ออกมาตัวผู้หญิงเองก็อาจจะต้องเปลี่ยน แนวคิด หรือค่านิยมของตัวเองด้วยนะคะอาจจะมีส่วนหนึ่งที่ คล้ายๆยังไปคิดแบบเดิมว่า ก็เราเป็นผู้หญิงก็ไม่ต้องไป ทะเยอทะยานทำอะไรมากนะคะก็ดูลูกดูครอบครัวอะไรแบบนี้ก็ทำงานก็ทำเท่าที่จำเป็น ถ้าคิดแบบนั้นทั้งที่ถ้าตัวเองมีความสามารถนะคะแต่คล้ายๆไปถอดใจแต่แรกไว้ก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นตัว อุปสรรค ที่ไม่จำเป็นอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยจริงๆเรื่องของผู้หญิง กับเด็กที่ถูกเอารัดเอาเปรียบเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของตำรวจเท่านั้นเองนะคะ สังคมทั้งหมดเนี่ยต้องช่วยกันดูแล
ด้านจำนงวัฒนเกตคู่ชีวิตที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขมานานหลายสิบปีต้องการถ่ายทอดมุมมองที่มีต่อผู้หญิงไปสู่ผู้ชายด้วยกัน
ก็คิดว่าผู้หญิงเนี่ยมีบทบาทไม่น้อยกว่าผู้ชายและโดยเฉพาะยิ่งถ้าเผื่อว่าผู้หญิงมีบทบาททางด้านสังคมมีหน้าที่การงาน เราเองถ้ามีอะไรที่จะเสริมได้ก็ต้องเสริม เวลาไปที่ไหนเนี่ยโดยเฉพาะกับชาวต่างชาติจะบอกเขาว่าในวัฒนธรรมไทยนั้นเรายกย่องผู้หญิงนะฮะดูตัวอย่างง่ายๆตำแหน่งสำคัญสำคัญเราจะเรียกว่าแม่แม่ทัพแม่ครัวอะไรต่างๆผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือแม่ตัวเองนะฮะเพราะฉะนั้น ก็ต้องมองว่าเราต้องพยายามส่งเสริมเพื่อความอบอุ่นของครอบครัว
วันสตรีสากลปีนี้ทั่วโลกได้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ภายใต้หัวข้อพลังสากลของผู้หญิงสู่พลังอนาคตเพื่อชีวิตที่ดีกว่าเพื่อรณรงค์ให้ผู้หญิงลุกขึ้นสู้อย่างสร้างสรรค์ นิตยา เย็นทรัพย์ศิริ TNN 24 รายงาน